หนูสั่งชาเขียวร้อนเอาชาเขียวเย็นมาให้
ฮิวกูหน่อยดิฮิวกูหน่อยดิ
ไม่ใช่อะไรนะ
ฮิวกูหน่อย
กูฮิวให้ไอ้คิง
น้ำมันไม่ร้อนเลยอะ
มีคนมีมีห้องน้ำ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  ช่วย
เฮ้ยฮิวหน่อย
Wow.
อยู่นี่สองอ๋อ
ไอ้
นี่นี่
<laughs> เจอมุมนี้
ข้างบนสโมกเฮ้ย เฮ้ย เออ
เฮ้ย
เออนั่นแหละกำลังจะบอกมึง
บ้านเรา
อืม
thirty seconds left.
สวย
หกสี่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  ตั้งป้อม
เอาไปเต็มเต็มไปสัตว์
เพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน
เอ้ยจะไปตกตรงไหน
ไอสัตว์เล่นนะเหี้ยชอบเล่นนะ
ผมโดนแน่
แต่ว่าพอเล่นแล้วมันแม่งไม่ค่อยเข้ากัน
โดนแน่
เลยแบบว่าลงเสีย
โอ้ โอ้
ยุบมาตาย
เหี้ย
เข้ามาแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ย
ตามไปเลย
โอ้ยกูเดินติดตะโลไอ้เหี้ย
Player standing.
เออ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูแพ้ร้อยสิบเจ็ด
Oh, go Sage.
ยาว
Too good.
โอ้เพื่อนยอมตาย เฮ้ย
ไม่คุ้มนะ เอาเยอะมึงครับโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อูบนหัวมึงอะอู
มันเห็นแล้วปะ
อยู่หน้ามึงเลยอู
เจ็บเจ็บเจ็บ
สวย
ไอ้เหี้ยโอเมนไม่เห็น
มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เอ้า
เกือบเท่แล้ว
เฮ้ยบ้านมาสองตัว
เทกันละ
เจอ เด็กข้างบน เออ
เออดิ จอมึงเหลือไว้ลูกนึงไว้เล่น post plant ดิมึงก็เซตไว้ตรง
สวย
bomb อันนึง
ไปครับสายปวดพลาด โอ้สองเลยเฮีย
ทำไมกูไปไม่ได้วะ
ไอ้เฮียหัวสองตัว
โอ้โหแม่งมา
ตัวแม่งโคตรเฟี้ยว
Enemy remaining.
สุดยอด
จอย
สวย
อุ้ย
หกหมื่นยังไม่ยังไม่เจ็ดค่ะ
เฮ้ย
มิดมิดมิดแล้ว
เจ็ดหมื่นแล้วค่ะ
บินมา ไม่ต้องหวังครับ
สวยเอาไปแดกมัน
มันมาเอนะ อุ้ย
ไหนแล้ววะ ไอ้นี่วาร์ปเนี่ย
กูโดนยัด โอ้ย
เฮ้ย เอาจะจะ
เก็บมา
ไม้เทิร์น
เอ อ
ทิ้งไซส์เลยกู
นี่ไงจะชุบไง
โอ้
สวยค่ะ
จะชุบไง ขวาชิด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 
บอมอยู่นู่นเหรอ
ตายไปได้สัตว์
มิด โอ้เฮีย
รอแป๊บนึง
เฮ้ยระวังมิดมา เจ็ดเข้ามาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
พ่อมึง
อ้าว
ชักเดือด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ากดผิด
อืม เอาไปคมๆไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โหเฮีย แม่งสอนโคตรไวเลยไซเฟอร์
เอดี้วับเอดี้
เฮ้ย
เออเว้ยจะวับไปสบาย
สวย อีดอก
ก็ว่าลบสี่สิบ
มีกล้องนะระวัง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืมรู้จักการเฟดป่ะน้อง
ไม่มันยิงไม่ตายวะ ไอ้เจเลสอ่ะ
คืออย่าง
อุ้ย
เฮ้ย
สวย
เอาจัด
อยู่ในไซส์อันเดอร์ไม่ได้
สองตัวสองตัวเลยตรงนั้นสองตัวเลย ในหลุมในหลุมตัวหนึ่งในหลุมตัวหนึ่ง
หลุมไหนวะ
ในหลุมยังอยู่ในหลุมโซว่า สองตัวเจ็บอีกตัว อีกตัวน่าจะไม่